สบายดีจ้า แม่อันถามซื่อ ยามไลฟ์สดขึ้นดีบ่เหรียญขึ้นดีบ่ ลงลงลงซั่น ข้อยสิเอามันได้30นาทียาย ตอนนี้ได้22นาทีแล้ว ขึ้นร้องเพลงบ่ยายไปตั้งเวทีเด้อ บ่ อู้ หายไปไสมาครับน้องชาย วันนี้ แจกดอกกุหลาบให้ทุกคนก่อน1วันเลยเด้อ เพราะว่า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ใครจะติดธุระอะไรหรือเปล่าเนาะ บางคนอาจจะติดธุระกับแฟนเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่14เป็นวันแห่งความรัก เป็นวันของวันวาเลนไทน์ ถึงผู้ใดบ่ได้เป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ แม่นสิเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีความรักได้เบิดเนาะวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก อีก6นาทีเดี๋ยวก็พาลงเนาะค่ะเนาะ ขอบใจนะโบ อยากจะบอกว่า อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งรักคอยอุ้มชู รักแต่วันที่14กุมภาสันบอกว่าท่านว่า ก็เป็นธรรมดาละยาย14กุมภาผ่านไป ทุกอย่างก็ผ่านไปเหมือนกัน โบสำบายดีบ่น้องชาย ทุกอย่างโอเคใช่ไหมโบ วันธรรมดาบ่รักกันบ่ น้องไม้ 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 ขอบใจจ้าน้องไม้ เห็นขึ้นอยู่ก็ยังมาอยู่เนาะ น้องไม้ก็ได้ มันเด้งมาอยู่เด้ น้องไม้ แต่พี่บ่มีเครื่องไป <laughs> พี่นางก็ขึ้น อ่ะ อีก 4 นาที อีก 4 นาที เดี๋ยวจะพาลงเนาะ ออกพรรษา งดเหล้าวะฮะ ฮะ กำลังใจจ้า ขอบใจหลายๆ จ้าน้องไม้ ขอบใจหลายๆ ข่อยบ่มีเข้าพรรษา ออกพรรษาไม่ได้ ยายไปตั้งเวทีได้ยาย เอ้า ขึ้นตะเวนขึ้นเล่นกัน จัก 2-3 ชั่วโมง ลงไปหาซอยบ้านผู้อื่นเขาเจ้า